พายินดีฟาร์มครับ เป็นสวนผักไฮโดรโปนิกครับสวัสดีครับพี่น้องปอกปายที่เคารพรักครับเกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้ครับแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร มารายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับมื้อนี้ครับพาพี่พาน้องมานี่ครับ พายินดีฟาร์มครับ เป็นสวนผักไฮโดรโปนิกนะครับของคนเมือง สำหรับพิกัดนะครับอยู่บ้านโน่นสำล้านตำบลแวงนางอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับคลิปก่อนโดนแล้วครับผมมีโอกาสได้มาเยี่ยมยามนะครับ เจ้าของสวนเจ้าของฟาร์มผู้จัดการฟาร์มเพิ่นนะครับ มี สวนผักนะครับแค่อยู่สวนเดียวเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้อุ้ยพ่อพี่น้องครับพูดนะ เพิ่นขยายกิจการบ่หน่อยเลยทีเดียวนะครับได้รับทราบเบื้องต้นว่าตอนนี้กระแสเรื่องของ การปลูกผัก เรื่องของการรับประทานผักเพื่อสุขภาพนะครับก็ได้รับความสนใจจากผู้ที่ดูแลสุขภาพนะครับเอารายละเอียดต่างๆครับ พาพี่พาน้องนะครับมาพบกับเจ้าของสวนเพิ่นเลยเนาะครับครับผมเชิญครับ ครับพี่น้องปอปายครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับมาพบกับเจ้าของฟาร์มเจ้าของสวนผู้จัดการนะครับของ พายินดีฟาร์มนะครับครับสวัสดีครับคุณไก่ครับสวัสดีครับโอ้ยบ่ได้พ้อกันโดนเนาะ
ค่ะพายินดีฟาร์ม สวัสดีค่ะ ค่ะบ่ได้พ้อกันโดนมายามกันเนาะบัดที่นี่มายามมาพ้อกันยามฝนตกมื้อฝนตก
นะครับ <laughs> ยามฝนตกนะครับแล้วก็บรรยากาศตอนนี้
ค่ะ
ช่วง5 โมงเกือบ6 โมงแลงเนาะ
ค่ะ
เอาบัดนี้สอบถามคุณไก่แน่แต่ก่อนนี่เที่ยวมาเฮ็ดวิดีโอนี่มีแต่อยู่เฉพาะส่วนหน้าเด้นะครับ
ค่ะแม่นค่ะได้ขยายเพิ่ม
บัดนี้คือมาขยายออกมาคักแท้ป๊าดต่างๆเป็นยังไงแน่เว้าใจฟังกันนะ
ค่ะ พอดีความต้องการของตลาดเพิ่มขึ้น ความต้องการของตลาดเพิ่มขึ้นก็เลยได้ขยายแปลงเพิ่มค่ะ
ครับ โอ้ครับนะครับก็เลยมาเฮ็ดมาด้านหลังอีกเพิ่มเติมอีกเนาะ
ค่ะค่ะแม่นค่ะ
เอาบานี้สำหรับตอนนี้เฮามีจังไดแน่เอาเว้าจาให้เพื่อนพี่น้องฟังอันนี้ยังงามๆนี่ครับนี่
แต่ตอนนี้ อัน นี้เป็น Green Oak ค่ะ
โอ้ครับครับกินโอกเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือพร้อมแล้วบ่ในการสิ
อัน
เก็บเนาะ
ค่ะประมาณอาทิตย์หน้า
ซึ่งเห็นน้องนุ่งเพิ่นนะครับตอนนี้กำลังแพ็คผักอยู่เนาะเฮาจึงไปคุยกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือกรีนโอ๊กสีเขียวนะครับอ้าว
ค่ะ ค่ะ
เอาครับสวัสดีครับน้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อ น้องคุณไก่เนาะ
ค่ะเป็นเพิ่นเป็นคนเฮ็ดล่ะค่ะอันนี้เป็น
ครับ
โอ้เป็นโอ
ฝ่ายตลาดเพิ่นเป็นคน้
ที่เป็น
จัดการ
ครับ
ผู้ดูแล
ระบบ
ผม
อยู่นี่ทุกอย่างเนาะ
ทุกอย่างอันนี้เป็นฝ่ายการตลาดค่ะ
โอ
ครับผ้ม
ครับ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 อ้าวกิจการได้การอยู่เนาะช่วง
ดูแลรักษาการ
ครับได้เรื่อยๆอยู่ครับ
นี้เนาะ โอ้เ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผ้มเก็บ
อาได ครับครับเอาเดี๋ยวจังสิไปเบิ่งนะครับเด้อนะครับพ่อพี่น้องครับนะครับเอาบัดนี้คุณกายนะครับ
ผักตรงเพิ่นก่อน
ค่ะ
เข้ามาเบิ่งเพิ่มเติมเนาะ ปาดล่างบักเยเลยตอนนี้ นะครับหลายๆล่างเนาะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นชุดแบบใดคุณไก่
ชุดล่างค่ะไฮโดค่ะ
ครับอันนี้ต้องเฮ็ดเองหรือว่าต้องสั่งเพิ่น
อันนี้สั่งค่ะอันนี้สั่งค่ะเป็นมาตรฐานเลยค่ะ standard ค่ะ
โอ้ต้องสั่งเป็นมาตรฐานเพิ่นเลยเนาะนะครับเอาคันผมอยากเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังไหนเนี่ยต้องเป็นชุดละเท่าไหร่
ชุดละประมาณ มันราคาหลายราคาไหมค่ะ
อ๋อครับมีชุดเล็กชุดกลางชุดน้อยชุดใหญ่เนาะ
ตั้งต้น ค่ะค่ะตั้งต้นนี่ประมาณราคานี่ถ้าเป็นชุดใหญ่แบบนี้ประมาณ8,000อัพค่ะ
8,000 อัพนะครับพ่อพี่น้องครับนะครับเอายางเบิ่งอีกโอ้นี่เด้น้องนุ่งเพิ่นมาเก็บอยู่หม่องนี้ตัวนี้
ค่ะ ค่ะอันนี้ ค่ะ
เอาบัดนี้คำแล้วคือดีแท้มีอดไฟอย่างดี
ค่ะเพิ่นเฮ็ดระบบทุกอย่างค่ะเพิ่นเป็นคนน้องชายเป็นคนคิดระบบเฮ็ดเองหมด้ค่ะ
อ้าวเต้ โอ ได้การได้การเนาะมาตรฐานคักเบิ่งแหน่พ่อพี่น้องครับ
อยู่นี่สาร สิบ่ใช้สารเคมีใดๆไหมคะจะเป็นปุ๋ยก็จะเป็นน้ำหมักยาฆ่าแมลงก็จะหมักไหมค่ะเพิ่นเฮ็ดเอาเองของเพิ่นค่ะ
ครับ นี่นี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะ
เพราะว่าช่วงนี้จะปลูกยากจักหน่อยเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนเนาะหน้าฝนหน้าร้อนดูแลยาก
หน้าเอา เต้เอาหน้าฝนนึกว่ามันถูกฝนแล้วมันสิง่ายๆบ่แม่นซั่นต่อ
บ่ค่ะผักหมู่นี้ค่ะที่ถ้าบ่ได้รับแดดนี่มันสิยืดไหมค่ะ
โอ้ติ
เฮ็ดให้ลำต้นยืดมันจะบ่เป็นพุ่มงามเพราะว่ามันเป็นผักเมืองหนาวไหมค่ะ
โอ้ครับ โอ้หมายถึงว่า เฮ็ดยากนี่คือ
แม่เฮ็ดยากช่วงนี้ค่ะหน้าฝนหน้าร้อน
ช่วงหน้าฝนนี่
หน้าฝนจะเฮ็ดยากที่สุดเลยค่ะโรคก็จะมาห้ลายมากับฝนนี่แหละค่ะเชื้อราเชื้อหยัง
โอ ครับ เพราะว่านี่ ก็เป็นสแลนเราฝนมันสามารถทะลุลงมาได้เนาะอ๋อ
แม่นค่ะแม่นค่ะแต่จะให้ดีคือต้องเป็นผ้ายางคลุม
ติ
ค่ะแต่ว่านี่เฮาเฮ็ดแบบว่าบ้านๆเฮาเนาะ
โอ้ ทำแบบบ้านๆนี่แหละสุดยอดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะเฮ็ดแบบบ้าน
เอานี่คืออันนี้คือพร้อมในการที่เอาไปจำหน่ายแล้วเนาะ
ๆพร้อมที่เก็บได้แล้วค่ะได้ค่ะ
จักเดือนจักมื้อจัก
45มื้อค่ะ
45วันนะครับพ่อพี่น้องครับ
ค่ะ
คำว่า45มื้อนี่เริ่มจากจังซี่ติคือเริ่มจากต้นน้อยๆต้นน้อยๆเนาะอันนี้แสดงว่าเฮามีการปลูกนี่ครับ
แม่นค่ะเริ่มจากต้นน้อยๆเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
สลับกันไปแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนาะ
ค่ะสลับกันไปค่ะแม่นค่ะคือค่ะแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นค่ะเขาจะพยายามแบบว่าให้สลับรุ่นไปคือว่าแปลงนี้เก็บได้แปลงนั้นกับคือไรให้เก็บได้ทุกอาทิตย์ไหมค่ะ
มันจังสิครบรูปเนาะ โอ้นี่ครับ ครับ โอ้
เพราะว่าเขามีออเดอร์ทุกอาทิตย์ไหมค่ะมีบอกง่ายๆว่ามีร้านมาจองไว้แล้ว
เก็บได้ โอ้มีร้านมาจองไว้แล้วมีออเดอร์แล้วอันต่อโอ้นี่คำถามว่าสิถามเดี๋ยวจังถามเนาะ
แม่นค่ะ มีออเดอร์แล้วค่ะ ค่ะมีออเดอร์
เอาอันนี้คืออิหยังก็ Green Oak อันนี้ล่ะ
Green Oak ค่ะ อันนี้ก็ Green Oak เหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็ Green Oak เหมือนกันแต่ว่าต้นเล็กๆเพิ่งปลูก
อันนี้ระดับค่ะตัวเล็กๆค่ะเพิ่งเป็น ไต่เต้าจากระดับอนุบาลเราก็จะมาลงแปลงแบบนี้ค่ะค่ะ
โอ้ลงแปลงแบบนี้เนาะเอา
ค่ะ แล้วแปลงแบบมันก็จะเป็น step แบบนี้ว่ามันใหญ่แล้วเก็บได้แล้วนะคะ
ครับ เอาเฮาจังมาเว้ารายละเอียดต่างๆกันเนาะอันนี้อิหยังเนาะนี่
อายุค่ะ อันนี้ Red Oak ค่ะ
Red Oak นะครับโอ้
ค่ะ
Red Oak
ค่ะ Green Oak Red Oak สีจะต่างกันเนาะ
สีจะแตกต่างกันเนาะ
ค่ะ
เอาบัดนี้มาเบิ่งทางนี้ครับพ่อพี่น้องครับ
แต่เป็น ตระกูลเดียวกัน
โอ้มีหอดเห็ดขอนขาวพี่น้องเอ้ยบาดนี้
<laughs> มีค่ะมีค่ะมีสูแนวบักนาวกระดกอยู่นี่
ครับ มีสุอย่างสุแนวเนาะ
ค่ะ
เอาปรับแสงกันหน่อยพอตอนนี้พ่อพุ่มพูเนาะครับเนาะ
อันนี้เก็บไปแล้วอันนี้ก็ต้องพักแปลงไหมคะเก็บไปนะ
เอานี่ก็เอา
พักแปลงเตรียมลงแปลงอันแปลงใหม่ไหมคะ
มีแปลงแบบนี้นำติคุณ
ค่ะอันนี้เฮ็ดเอาเองน้องชายเป็นคนคิดเอาเอง
โอ้
ประดิษฐ์เอาเองมองง่ายๆ
อ้าวตี้
ค่ะ
โอ้อันนี้ไทยประดิษฐ์
ค่ะ
โอ้ เอาเดี๋ยว
ลาวประดิษฐ์ <laughs>
โอ้ลาวประดิษฐ์เนาะเดี๋ยวสิมาศึกษาต่างๆนำเนาะ
ลาวประดิษฐ์เอาเอง อันนี้ถ้าเราเฮ็ดได้ต้นทุนจะบ่หลาย ต้นทุนประมาณ2,000 2,000 เฮ็ดเอาเองเจาะเอาเองเฮ็ดเอาเอง
นี่ โอ้นี่ เอาในการเดี๋ยวเขาจังมาศึกษากันเดี๋ยวสิมาเฉพาะกิจตรงนี้เนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้ก็คือการกรีน
ค่ะ ค่ะ green อันนี้เป็น green ค่ะ อันนี้เป็นผักเคล
กรีนโอ๊ก อันนี้ผักเคล
เคลคล้ายๆ
โอ้
คะน้าบ้านเฮาแต่ว่ามันเป็นคะน้าเมืองนอกแต่ว่า
โอ้ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ
สรรพคุณสิหลาย
เห็นชัดบ่น้อนะครับโอ้นี่ผักเคล เป็นผักอีกชนิดหนึ่ง
ค่ะ เป็นผักสุขภาพอีกชนิดหนึ่งที่ส่วนมากถ้าคนสายสุขภาพเขาจะรู้เขาจะไปปั่นไหมค่ะ ปั่นกินน้ำสดไหมค่ะ
โอ้นี่ดีผักเคลเคลเคลต่างๆโอ้ครับครับเอาได้การนะครับเคล
ค่ะ ค่ะสรรพคุณจะหลายตัวนี้ค่ะ เป็น ที่ต้องการของตลาดค่ะ
เคลเนาะ แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะวะเนี่ย <coughs>
อันนี้ผักคอสค่ะ
คอส
ผักกาดคอสค่ะ
คอส
ค่ะ ผักกาดคอสค่ะ
เอาคือผักกาดบ้านเฮาแท้
แม่นค่ะ
มันกินกับป่นกินกับหยังได้บ่
ได้ค่ะแซ่บอันนี้เขากินกับป่นเขาค่ะ
เอ้าติ เอ้าบ่ผิดกติกาที่ว่า
บ่ผิดกติกาค่ะ
ไอ้ผักฝรั่งล่ะมากินกับป่น
บ่ค่ะแซ่บค่ะ เพราะว่าเนี่ย หมู่จั่งซี้ก็มาเอากินเป็นผักสดเลยอะค่ะ
ครับ เป็นผักสดเลยเนาะ
ก็แซ่บค่ะผักตัวผักเคล
กินกับป่นกับแจ่วกับตำบักหุ่งได้
ก็ตัวนี้ขายดี ค่ะแม่นค่ะแม่นแม่นค่ะ
คือเป็นตะกรอบเนาะเดี๋ยวมื้อหลังสิซื้อป่นซื้อแจ่วซื้อตำบักหุ่งมานำมาตำบักหุ่งอยู่นี่เนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
เอาอันนี้เด้
อันนี้ก็ green oak นี่ค่ะ
อันนี้กินโอคือกันนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแปลงเนี่ยกล้ามันอนุบาลค่ะ
โอ้นี่ครับพ่อพี่น้องครับนี่ นี่
เป็นอนุบาลนะคะต้นกล้านี่แหละ
ครับ
เขาก็หยอดเมล็ดใส่ฟองน้ำนี่แหละค่ะ แล้วก็เพาะจังซี้
โอ้
14 มื้อกำหนด 14 มื้อจั่งเอาลงแปลงใหญ่ได้ค่ะ
โอ้ 14 วัน
ค่ะ
ค่อยลงแปลงใหญ่ได้
ค่ะแม่นค่ะ
เอาเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเขาสิมาเจาะลึกเลยบัดต่อแต่ว่ามื้อนี้
ค่ะ
มันค่ำแน่จักหน่อยครับพ่อพี่น้องแล้วก็ฝนฟ้าก็บ่ค่อยเป็นใจแต่ว่า
ค่ะ ฝนฟ้าก็บ่ค่อยเต็มใจ ค่ะ
ด้วยใจรักนะครับก็เลยมาเยี่ยมยามกันเนาะโอ้อันนี้เด้คืองามแต่บัดนี้
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็กล้ามันน่ะ หลังจาก14 มื้อก็มาลงแบบนี้
โอ้ที่ โอ้หลังจาก14วันจากตรงนั้นแล้วก็
ก็มาลงตัวนี้ค่ะ
มาใส่ตรงนี้
ค่ะ
อันนี้คือหยังนี่คือกล้า
คือแปลงไม้ระดับคืออนุบาลระดับหนึ่งอันนี้ระดับสองค่ะ จังจะลงแปลงใหญ่ไหมคะ
หลังจากนั้นก็จังลงแปลงใหญ่
ค่ะ
โอ้หมายความว่าไอ้
ค่ะ
ลงแปลงคือบุญบ่
คือจัง เรียนหนังสือเนี่ยแหละอนุบาลหนึ่งอนุบาลส้องอนุบาลสาม
โอ ถ้าเปรียบ
จังไปเข้าประถม
เทียบกับคนเนาะ
ค่ะ
จากอนุบาล1อนุบาล2ไปประถมไปมัธยมไปมหาลัยเนาะ
ค่ะค่ะแม่นค่ะ
นะครับโอ้นี่ เอาเฮาใส่มือตลอดเลยบ่ในการจิ้ม
แม่นค่ะแม่นค่ะหยอดเมล็ดก็ต้องใส่มือ
แสดงว่าใส่ความพยายาม
ค่ะ ใส่ความพยายาม
พอสมควรอยู่
คือค่ะ คือปลูกผักแบบนี้มันก็คือมันเป็นพืชเมืองหนาวเนาะแล้วมาปลูกบ้านเฮาอากาศร้อน
โอ้ครับ
มันก็ต้องคือต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ คือเลี้ยงลูกแหละค่ะ ต้องเบิ่งต้องมาเบิ่งเด้ค่ะว่ายามมื้อเว็นนี่
อ๋อตี้ <laughs> เออ
ถ้ามันร้อนผักมันก็เหี่ยวเราก็ต้องว่าใส่ระบบสปริงเกอร์เปิดน้ำคือเลี้ยงลูกไหมค่ะ
เออ เออ เออเออ
ถ้าร้อนก็ต้องเปิดน้ำให้ต้องเบิ่ง้
ครับ โอ
มันจะกะเป๊ะๆบ่ได้ว่าเราต้องให้ความชื้นตอนใดเราต้องมาสังเกตเอาไหมค่ะ
ได้การ
เพราะว่าน้องชายนี่จะอยู่นำตลอดจะรู้
หมายถึงว่าเพิ่น standby อยู่นี่เลย
ค่ะเพิ่นอยู่นี่เพิ่นจะประจำเลยเพิ่นจะเบิ่งช่วงร้อนจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ ครับแต่ว่าคุณไก่เป็นส่วนของ
ช่วงอากาศร้อน การตลาด
การตลาดเนาะ marketing เลยตัวนี้โอ้ได้การได้แต่ว่าน้องชายเป็นผู้ดูแลในส่วนนี้เนาะ
ค่ะ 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 ค่ะเพิ่นมาทางนี้ค่ะ
ครับเพิ่นมักทางนี้เนาะ
ค่ะตะกี้เพิ่นก็เป็นอาจารย์ล่ะจบปริญญาโทแต่ก็มาเฮ็ดอันนี้ค่ะ
ติ อ้าว
ค่ะ
น่าสนใจ
ค่ะตะกี้เป็นอาจารย์
โอ้เดี๋ยวผมจังสิคุยกับน้องนุงเพิ่นเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวคลิปต่อไป
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของแรงบันดาลใจจากการที่เฮ็ดงานประจำแบบนั้น
ใช่ ค่ะ
จากการที่เรียนจบฮอดปริญญาโทเป็นหยังจังมาเฮ็ดแบบนี้
ปริญญาโทค่ะเป็นหยังจะมาเฮ็ดเกษตรมานั่งเฮ็ดเกษตรค่ะ
นี่น่าคิดน่าสนใจมากๆเลยเนาะครับเอาสำหรับมื้อนี้คุณไก่ ฝากเบอร์โทรแหน่สำหรับผู้ใดที่อยากมาเบิ่งนะครับอีกเทื่อนึงคุณไก่
ค่ะ เบอร์โทรนะคะ098
ครับ
2244697ค่ะผู้ใดสนใจอยากเรียนรู้หรือต้องการสอบถามอิหยังกะติดต่อมาได้ค่ะ
ครับ
โทรมาได้0982244697นะคะ
ครับผมครับครับคุณไก่นะครับเพื่อนผมเองนะครับ
ค่ะ
จากสวน
พายินดีฟาร์มค่ะ
พายินดีฟาร์มนะครับ
อยู่บ้านโนนสำราญแว้งนางอันสี่แยกสารกลางใหม่เด้อค่ะมาง่ายๆ
ครับ ครับนี่พิกัดครับอยู่ในเมืองนี่เนาะ
ในซอย ก็ อยู่ในเมืองค่ะบ่ไกลค่ะ
โอ้ครับครับเอาสำหรับมื้อนี้ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณไก่เพื่อนไก่ของผมนะครับว่าที่ท่านสท.ในอนาคตต่อไปนะครับขอบพระคุณครับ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 
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่น้องครับตอนนี้เข้ามาถึงขั้นตอนวิธีการนะครับของการเก็บผักนะครับ แล้วก็เพิ่นสิมัดนะครับเพื่อสิไปจำหน่ายนะครับครับเอาสวัสดีครับคุณน้องมิกกี้ครับสวัสดีครับกำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับนี่
สวัสดีค่ะ กำลัง คัดแยกผักค่ะคือเก็บมาแล้วเราก็ต้องแยกเอาใบที่มันบ่งามออก ค่ะ
นี่หมายถึงว่าเด็ดใบออกใบที่มันบ่งามนี่ครับเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ หลังจากนั้นยังไงต่อครับ
กะชั่งน้ำหนักแล้วก็ส่งลูกค้าส่ำนี้ล่ะค่ะบ่ได้ยาก
ชั่งน้ำหนัก
ค่ะ
หมายถึงว่า
ว่าลูกค้านี่
ไอ้ที่เฮาเด็ดเรียบร้อยแล้วนี่หลังจากนั้นก็เอาไปชั่งเอาบ่ได้มัดบ่ครับ
ใช่ค่ะต้อง ค่ะ อันนี้บ่ได้มัดเด้อค่ะเพราะว่า สิสั่งเป็นกิโลเลยใส่เป็นถุงส่วนมากลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าตามร้านอาหารหรือลูกค้าที่เป็นแม่ค้าสลัด ก็สิสั่งเทื่อหนึ่งนี่ทีละ1
โอ้ครับ
ถึง 2 กิโล อยู่แล้วคือบ่ได้เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัด
บ่ได้เป็น
ค่ะ
บ่ได้เฮ็ดเป็นมัดคือไปขายตามท้องตลาด
ใช่ค่ะ
ไปตามตลาดต่างๆเนี่ยบ่แม่นแต่ว่านี้เราขายที่
แม่ค่ะ อันนี้คือก็คือเก็บเตรียมสำหรับลูกค้าที่ออเดอร์มาจากอำเภอโกสุมพิสัย
อ๋อ
ค่ะ3 กิโล
ลูกค้าส่วนมากเป็นจั่งใดครับเป็น
ลูกค้าส่วนมากจะเป็นร้านอาหารแม่ค้าสลัด นะคะในจังหวัดนี่ก็หลายหลายอยู่ค่ะ
ครับ หมายถึงว่าส่วนมากนี่เป็นร้านอาหารแบบ
มีหลายเจ้าอยู่ ใช่ค่ะร้านอาหาร
ร้านอาหารกรีนร้านอาหารคลีนจั่งซี้บ่รึจั่งใดครับ
ค่ะทั้งร้านอาหารคลีนแล้วก็ทั่วไปเช่นร้านสเต็กร้านคาเฟ่กาแฟต่างๆที่มีขายอาหารประกอบด้วย
โอ้ อ๋อครับครับนี่เนาะ
ค่ะ กสิบอกแล้วว่าไทยใส่กันเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
อ๋อได้ครับยินดีเบิดนะครับเพราะว่า FC ของแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับมีพี่น้องป้องปายทั้งจากภาคอีสาน
ค่ะ
แล้วก็ทั่วภูมิภาคของประเทศไทยนะครับรวมทั้งจากต่างประเทศนำเด้นี่จากต่างประเทศนำเด้นะครับ
จ้า สวัสดีด้วยค่ะ
ครับ <laughs> เอานะครับ เอาอันออเดอร์เฮานอกจากส่งในตัวเมืองสารคามแล้วนะครับ บัดนี้ส่งตามอำเภอต่างๆของสารคามพร้อม
ค่ะ ก็จะมีลูกค้าจากต่างอำเภอ ก็จะ
ครับ
สั่งเข้ามาในเพจนะคะ ในเพจก็คือพายินดีฟาร์ม แล้วก็
เฮามีเพจชื่อว่าหยังครับ
พายินดีฟาร์ม
พายินดีฟาร์ม
ใช่ค่ะ
นะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษครับ
ภาษาไทยค่ะ
เออ ครับ
ค่ะ ลูกค้าก็สิทักมาถามว่ามีผักบ่ ช่วงนี้มีผักหยัง ต้องการเท่าใด จังซี่ไหมคะ
ครับ
เฮาก็จัดไว้ค่ะ
ครับ เอาบาดนี้อันผักที่เฮากำลังเฮ็ดอยู่นี่ชื่อผักหยังครับนี่
ตัวนี้จะมีสองตัวนะคะกรีนโอ๊กกับอันใบแดงๆนี่ก็จะเรียกว่าเรดโอ๊กนะคะ
ครับ โอ้ อันนี้กรีนโอ๊กนะครับสีเขียวๆนะครับส่วนอันนี้ก็คือเรดโอ๊กครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เฮาขายจังไดครับ
กิโลกรัมละ 100 บาทจ้า
กิโลกรัมละ 100 บาทโอ้ครับ
ใช่ค่ะชั่งน้ำหนักเอาเลย
ชั่งน้ำหนักเอาเลยเนาะ
ทุกฤดูกาล
ทุกฤดูกาลด้วยโอ้
ใช่ค่ะ บ่แม่นว่าช่วงผักแพงก็สิขึ้นราคาได้ค่ะ บ่ขึ้น
นี่คือคำถามว่า
ใช่ค่ะ
ช่วงผักบ่มีราคาแพงขึ้นบ่ หรือว่าช่วงผักหลายนี่ราคาลดลงบ่ สำหรับผักไฮโดรโปนิกเรา
เฮาประกันราคาที่ 100 บาท แต่คันว่าลูกค้าเนี่ย ซื้อในราคาส่ง สมมุติว่า 5 กิโลขึ้นไป
ครับ
ในช่วงที่ผักหลาย เช่นฤดูหนาว
ครับ
เฮาก็สิลดราคาเป็นกิโลกรัมละ 80 บาทจ้ะ
อ๋อ
แต่ว่าขอแค่ว่า
ครับ
5 กิโลขึ้นไปจ้ะ
อ๋อ 5 กิโลขึ้นไป
แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝน ผัก เขาเอิ้นว่ามันสิโตช้าเนาะ มันสิใหญ่ช้าจ้ะ ยังเป็นกิโลกรัมละ 100 บาท
ครับ แล้วก็ผักธรรมชาตินี่เฮ็ดยากเด้
ค่ะ
ผักที่ปลูกในดินเนาะ มันก็เฮ็ดยาก แต่ว่าอันนี้นี่ก็คือผัก
ปลูกในน้ำ
ปลูกในน้ำนะครับ
ใช่ค่ะ
ราคาก็
ราคาก็ปกติ
ปกตินี่ก็คือกิโลกรัมละ 100 บาทนะครับเป็นที่ตั้งอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าราคาท้องตลาดอาจจะมีผันแปรแน่ แต่ว่าเฮานี่บ่ผันแปร เฮาก็คงมาตรฐานไว้เลยจ้ะ
ครับ ครับ เอาครับ คันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่มีความสนใจอยากสิได้ผักนะครับ ไฮโดรโปนิกแบบ ฝากเบอร์โทรศัพท์ให้เพิ่นแน่
ค่ะ คันสนใจผักงามๆ จากพายินดีฟาร์มด้วยจ้า
ครับ
ก็สิมีหลากหลาย มีกรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก
ครับ
นะคะ ฟินเล่ คอส
ครับ
แล้วแต่ช่วงฤดูกาลด้วยจ้ะ คันสนใจสามารถเข้าไปเยี่ยมชมพายินดีฟาร์ม
พาย
ค่ะ พายินดีฟาร์มเป็นเพจ
อ๋อ เพจ
ในเฟซบุ๊กด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็สามารถโทรได้เบอร์ 0947828991 จ้ะ
ครับ อีกครั้งหนึ่งครับ
0947828991 ค่ะ
น้องมิกกี้
ค่ะ
น้องมิกกี้เนาะ
ยินดีค่ะ
โอเคนะครับ เอานะครับ หลังจากที่เฮาได้เลาะเบิ่งสวนเรียบร้อยแล้วนะครับ จากคุณไก่เนาะ เฮาก็ยังมาเห็นเรื่องของกระบวนการต่างๆนะครับ ในการเก็บผัก แล้วก็ทำการเขาเอิ้นว่าเด็ด
ค่ะ
ส่วนที่ไม่ ไม่สวยไม่งามนี่ออก หลังจากนั้นเราก็เอาไป
เพื่อให้ลูกค้าได้น้ำหนักเต็มที่ก็รับไปค่ะ
ครับ ครับ ในส่วนนี้เราก็จะเอาไปทำปุ๋ย
ใช่ค่ะ
ต่างๆ ต่อไปเนาะครับเนาะ เอาครับ เอาครับ ขอบคุณคุณมิกกี้อย่างมากครับ ขอบคุณครับนะครับ โอ้ พี่น้องครับ งามคักนะครับ ครับ พี่น้องป้องปายครับ สำหรับมื้อนี้เฮาก็ได้เห็นเรื่องของกระบวนการในการปลูก เรื่องของผักไฮโดรโปนิกครับ โดยการปลูกพืชนะครับ โดยไม่ได้ปลูกลงดินนะครับ แต่ว่าปลูกลงในน้ำนะครับ เห็นกระบวนการเบื้องต้นแล้วนะครับเนาะ ส่วนรายละเอียดต่างๆ ครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมทีมงานสิมาเจาะลึกนะครับ แต่ละส่วนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าพ่อแม่พี่น้องป้องปายผู้ใดที่มีความสนใจก็เรียนเชิญหม่องนี้เด้อ สำหรับพิกัดนะครับ ที่เพิ่นได้เว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้รับฟังกันแล้วนะครับ และก็เกี่ยวกับเรื่องของการตลาดต่างๆ นำนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ครับ เอาท้ายสุดสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ สำหรับขวัญกำลังใจนะครับ ก็อย่าลืมเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ ในการกดไลค์ ในการกดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ ท่านใดที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ อุ้ย เป็นตาสอนให้ครับ สำหรับผักเนาะ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อุ้ย เป็นตาสอนให้ครับ